Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความวางใจของเราอยู่ที่ไหน เยเรมีย์บทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึง 8 คนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดทั่วโลก สิ่งที่มนุษย์เคยวางใจ เช่น การงานอาชีพ บริษัทที่มั่นคง ตำแหน่ง เงินเดือน ชื่อเสียง ระบบสาธารณสุข กลไกของรัฐ กลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ความไว้วางใจของมนุษย์ถูกทำลายลง ก่อให้เกิดความวิตกกังวล ความสับสน โกลาหล และจะนำไปสู่การจลาจลไปทั่วโลก สำหรับคนที่ความวางใจอยู่ในพระเจ้า ชีวิตของเราจะเป็นเหมือนต้นไม้ปลูกไว้ริมน้ำ เมื่อแสงแดดแผดเผาก็ไม่กลัว แม้วิกฤตรุนแรงมากแค่ไหน ก็ไม่ทำให้เราหวาดกลัว แม้เกิดการกันดารและยากลำบาก ก็ไม่สามารถหยุดความเชื่อ ความชื่นชมยินดี และการเกิดผลของเราได้ วิกฤตวันนี้ส่งสัญญาณกับเราว่า ความวางใจของเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่พระเจ้า หรืออยู่ที่มนุษย์ หากเราไหวหวั่นและหวาดกลัว ขอพระเจ้าทรงหันใจของเราไปที่พระองค์ เพื่อชีวิตของเราจะเหมือนต้นไม้อยู่ที่ริมน้ำแห่งชีวิต และหยั่งรากลึกลงไปเพื่อจะเกิดผลมาก พร้อมเผชิญกับทุกสิ่งในวันข้างหน้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ